สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ ประจำเดือนกรกฎาคม 2567 หรือปี 2024 การงานการเงินความรัก สุขภาพเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากันนะคะ คนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ มองว่าไพ่ใบแรกคือไพ่งานนะคะ แล้วเจออิทธิพลของไพ่10ดาบเข้ามากระทบค่ะ ฉะนั้นเดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่ค่อนข้างเหนื่อยกับเรื่องงานนะ เพราะไพ่งานก็ขึ้นถึงหลายใบเลยนะ ขึ้นถึง4ใบเลย งานหนัก งานเหนื่อย งานเยอะนะคะ แล้วก็ยังมีปัญหาให้เราต้องจัดการด้วย ฉะนั้นเดือนนี้อาจจะต้องอดทนกับเรื่องของการทำงานให้มากนิดนึงค่ะ ความรับผิดชอบอาจจะเยอะ แล้วก็ให้ระวังปัญหากับเพื่อนร่วมงานในช่วงนี้ด้วยนะคะ แต่ว่าตำแหน่งของหัวหน้าหรือแม้แต่ตำแหน่งเรื่องบริวารลูกน้องเนี่ยนะ โดยเฉพาะลูกน้องที่เป็นผู้หญิงเนี่ยนะคะ ยังเป็นตำแหน่งที่เข้ามาส่งเสริมดวงในช่วงนี้นะคะฉะนั้นถือว่านะคะงานอาจจะเหนื่อยบ้างในช่วงนี้ขอให้อดทนละกัน แล้วยังไปเจออิทธิพลของไพ่มรณะด้วย ซึ่งเข้ามาเคลื่อนไหวในช่วงนี้นะคะ ปัญหามันจะค่อนข้างแบบเรื้อรังนะฉะนั้นนะคะอาจจะต้องวางแผนกับเรื่องของการทำงานให้มากหน่อย แล้วก็ไประวังนะคะในช่วงปลายเดือนให้เยอะนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินนี่ต้องมองว่าขึ้นไพ่9เหรียญแหละนะคะ ขยับขึ้น10เหรียญด้วยนะคะ รายได้การเงินนะคะส่งผลดีค่ะ แต่เดือนนี้อาจจะมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความรับผิดชอบบ้าง เรื่องงานนะ เรื่องการลงทุน เรื่องบ้านที่อยู่อาศัย หรือแม้แต่นะคะ ปัญหาค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสุขภาพค่ะ มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นในช่วงนี้นะคะ ฉันอยากจะให้ควบคุมเรื่องของการเงินนิดนึงนะคะ มันจะเข้ามาตั้งแต่ต้นเดือนแหละ แต่ว่านะยังไม่แย่ แต่อยากจะให้ระมัดระวังช่วง 15 วันท้ายเดือนนะคะ อย่าให้มีปัญหาค่าใช้จ่าย เพราะมันยังมีเห็นปัญหาด้านกฎหมายด้านคดีความด้วยนะ เรื่องของการติดคุกติดตาราง การถูกหลอกถูกลวงกับเรื่องของการเงินรวมถึงเรื่องสุขภาพนะคะ อาจจะเข้ามาในช่วงปลายเดือนนะคะ ก็ไประวังในเรื่องของค่าใช้จ่ายในช่วงปลายเดือนนะ ส่วนเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนที่ยังโสดอยู่นะ จะพบรักจากการทำงานค่ะ พบรักกับคนผิวขาวหรือคนผิวสองสีนะคะ เข้ามาพัวพันค่ะ อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ หรือคนที่มีลูกติดนะ เข้ามาพัวพันในเรื่องของความรักนะคะ แต่ความสัมพันธ์ยังไม่ลงตัวค่ะ ฉะนั้นคนโสดอย่าเพิ่งรีบร้อน ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ก็ต้องปรับในเรื่องของความรักกันให้มาก จริงๆเดือนนี้มีอิทธิพลของไพ่ความรักไพ่ความเข้าใจ แต่มันมีอิทธิพลของไพ่เสียหายเข้ามานะคะ ซึ่งทำให้คนที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยอาจจะยุ่งกับเรื่องของงานมากเกินไป จนไม่ได้ใส่ใจคนรักหรือคนในครอบครัวนะ ฉะนั้นก็ต้องไปปรับกันหรือว่าเติมความหวานกันให้มากนิดนึง สุขภาพร่างกายในช่วงนี้ต้องระวังค่ะ เพราะอิทธิพลของไพ่ความเจ็บไข้ได้ป่วยเข้ามาเคลื่อนไหวในช่วงนี้นะคะ คือไพ่10ดาบนี่แหละ อุบัติเหตุจากการทำงาน เรื่องของการผ่าตัดนะคะ หรือแม้แต่นะปัญหานะคะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของช่วงบนค่ะ รวมถึงนะคะสุขภาพร่างกายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอุบัติเหตุต่างๆต้องระวังเพราะไพ่มรณะก็ยังเข้ามาเคลื่อนไหวด้วยอุบัติเหตุการผ่าตัดนะคะอันนี้ต้องรอบคอบถือว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่ตกเคราะห์นะคนที่เกิดวันอาทิตย์ต้องหาเวลานะคะไปตรวจสุขภาพก่อนอย่าประมาทกับการใช้ชีวิตรวมถึงหาเวลาไปทำบุญไปสะเดาะเคราะห์การบริจาคผ้าห่อศพโลงศพนะคะจะทำให้ปัญหาต่างๆลดลงไปนะคะแล้วก็อาการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อแหละนะคะแล้วก็อุบัติเหตุที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของกระดูกหรือหัวเข่าลงไปในต้องระวังนิดนึง เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าคนที่เกิดในแต่ละช่วงอายุเป็นอย่างไรคนที่เกิดในช่วงอายุ 20-23 ปีนี้เด่นเรื่องงานแล้วก็เด่นเรื่องการเงินเรื่องของความรักนะก็ถือว่ายังส่งผลดีค่ะคนที่เกิดในช่วงอายุ 24 ปีนะคะถือว่าโดดเด่นกับเรื่องงานจะมีผู้ใหญ่นะคะเข้ามาให้การสนับสนุนกันในช่วงนี้นะคะการเงินนี่ดีเลยนะการเงินนี่ถือว่ารายได้ดีมากส่วนเรื่องของความรักนะคะก็ถือว่าจะได้พบรักหรือพบคนอุปถัมภ์นะส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วเป็นคู่ที่ส่งเสริมดวงกันค่ะคนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ 25-26 ปีเดือนนี้อาจจะมีการปรับเปลี่ยนกับเรื่องของงานเปลี่ยนงานย้ายงานนะคะแต่ถือว่านะคะความขยันนะคะหรือว่าในเรื่องของการทำงานเนี่ยนะคะยังเกิดโอกาสอยู่นะคะถ้ามีการเปลี่ยนงานหรือลาออกจากงานนี่ให้ไปสมัครงานใหม่เลยนะคะจะได้งานนะคะหรือว่าคนไหนที่ไม่ได้มีการเปลี่ยนงานในช่วงนี้ก็อาจจะเหนื่อยบ้างนะก็ขอให้ค่อยๆแก้ไปนะคะและสร้างผลงานให้มากค่ะจะทำให้การทำงานยังประสบความสำเร็จส่วนเรื่องของการเงินยังมีค่าใช้จ่ายเยอะนะส่วนเรื่องของความรักคนโสดยังไม่ลงตัวค่ะส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักต้องปรับแล้วถือว่าคนที่อายุช่วง 25-26 ปีเป็นช่วงเบญจเพสนะคะจะมีการเปลี่ยนแปลงกับชีวิตค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการยกย้ายบ้านเปลี่ยนงานนะหรือแม้แต่ปัญหาสุขภาพต่างๆนะอาจจะเข้ามาบ้างในช่วงนี้เราก็ต้องระวังค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ 27-28 ปีถือว่าส่งผลดีกับเรื่องงานแล้วก็มีโอกาสที่จะได้บรรจุหรือถูกโปรโมทนะคะหรือแม้แต่เรื่องของการเดินทางข่าวทางไกลต่างๆก็จะดีด้วยส่วนเรื่องของการเงินรายได้ดีส่วนเรื่องของความรักคนโสดมีดวงที่จะพบรักที่ดีค่ะส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วก็เป็นความรักที่สดชื่น คนที่เกิดในช่วงอายุ 29 ปีส่งผลดีค่ะกับเรื่องงานนะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้นนะคะหรือมีคนเข้ามานะคะให้การสนับสนุนค่ะส่วนเรื่องของการเงินรายได้ยังส่งผลดีนะคะแต่ยังเป็นช่วงเดือนที่มีการหมุนจ่ายอยู่แล้วก็ไปควบคุมส่วนเรื่องของความรักคนโสดมีคนเข้ามาคุยค่ะมีโอกาสที่จะพบรักที่ดีส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะก็เป็นความรักนะคะที่เกิดความลงตัวค่ะคนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ 30-33 ปีส่งผลดีกับเรื่องงานมีโอกาสถูกเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือประสบความสำเร็จค่อนข้างมากส่วนเรื่องของการเงินรายได้ดีเลยมีโอกาสจะมีโชคมีทรัพย์หรือมีเรื่องของรายได้ดีๆทรัพย์ก้อนโตเกิดขึ้นหรือแม้แต่เรื่องของการเงินที่มาจากการฟ้องร้องคดีการเงินที่มาจากมรดกนะหรือการซื้อขายต่างๆก็เกิดกำไรค่ะส่วนเรื่องของความรักคนโสดมีดวงที่จะพบรักที่ดีส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วก็เป็นความรักที่สดใสนะอาจจะเป็นช่วงที่มีการพูดคุยกันถึงสินสอดทองมั่นค่ะหรือว่ามีเรื่องของข่าวดีด้านนี้นะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ 34 ถึง 36 ปีนะคะ งานยังมีปัญหาให้เราต้องระวังอยู่นะ ยังมีอุปสรรคอยู่ หรือยังเกิดความล่าช้าเราก็ไปปรับนะคะ แต่ถือว่างานนี้ก็ดีนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินค่าใช้จ่ายที่ไม่ได้วางแผนเอาไว้อาจจะเกิดขึ้นบ้าง เราก็ไปควบคุมการเงิน ส่วนเรื่องของความรักคนโสดยังไม่เด่นค่ะ เพราะว่าคนที่เข้ามาคุยอาจจะอยู่เฉยหายไปเลยอ่ะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานี่ความรักก็ต้องปรับนะคะ เดือนนี้อาจจะมีช่องว่างในเรื่องของความรัก แล้วก็สุขภาพร่างกายก็ต้องดูแลด้วย โดยเฉพาะเรื่องของการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อค่ะ คนที่เกิดในช่วงอายุ 37-39 ปีนะคะ ถ้าอยู่ในช่วงที่กำลังรอเอกสารหรือรอข่าวกับเรื่องของการเดินทางจะมีข่าวดีค่ะนะคะ ถือว่ายังเป็นเดือนที่ยังส่งผลดีกับเรื่องงานด้วยนะ ส่วนเรื่องของการเงินรายได้นะคะ ยังเข้ามาแต่เดือนนี้อาจจะมีค่าใช้จ่ายบ้างก็ให้ไปควบคุมนะคะ หรืออาจจะเป็นช่วงที่มีความคิดที่จะซื้อรถนะคะ ก็ถือว่ามีโอกาส ส่วนเรื่องของความรักคนโสดนะ มีคนเข้ามาคุยค่ะ แต่เป็นรักทางไกล ฉันต้องใช้เวลาคุยกันให้มาก ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยา ความรักอาจจะมีปัญหาหรือความระแวงสงสัยกันบ้าง อันนี้อยากให้ไปปรับนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ 40 ปีต้องระวังค่ะ จะมีปัญหากับเรื่องงานนะคะ ครั้งใหญ่เลยนะ ถูกปลด ถูกบีบให้ออกจากงานนะคะ หรือตกงานนะ หรือการลงทุนหรือการทำธุรกิจในช่วงนี้ไม่ประสบความสำเร็จนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินค่ะ ค่าใช้จ่ายเยอะมากนะ มีโอกาสที่จะถูกหลอกถูกโกงค่ะ แล้วก็อาจจะต้องระวังเรื่องปัญหาเรื่องกฎหมายเรื่องของคดีความด้วยนะ การติดคุกติดตารางนะคะ ต้องระวังค่ะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดไม่เด่นนะ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ถือว่านะเป็นที่ผลของไพ่การพลัดพรากหรือการหย่าร้างนะคะ ฉันต้องระวังในเรื่องของความสัมพันธ์ให้มาก สุขภาพร่างกายก็ไม่ค่อยดีค่ะ อาจจะมีอุบัติเหตุเรื่องของการผ่าตัดเกิดขึ้น ถือว่าคนที่อยู่ในช่วงวัย 40 ปีเนี่ยเป็นช่วงเดือนที่ตกเคราะห์อย่างหนักเลยนะ อาจจะต้องหาเวลาไปตรวจสุขภาพ อย่าประมาทกับการใช้ชีวิต อย่าใช้อารมณ์หรือใช้โทสะกับเรื่องของการดำรงชีวิตในช่วงนี้ รวมถึงต้องหาเวลาไปทำบุญไปสะเดาะเคราะห์ค่ะ จะทำให้ดวงนะคะ จากร้ายกลายเป็นดีนะ คนที่เกิดนะคะ ในช่วงอายุ 41 นะคะ จนถึง 43 ปีนะคะ ถือว่าการทำงานส่งผลดี รายได้ก็ยังเกิดโอกาสค่ะ แล้วเรื่องของความรักก็มีโอกาสที่ดีด้วยสำหรับคนโสด หรือคนที่มีคู่ก็เป็นความรักที่สดใสนะคะ รวมถึงคนไหนที่กำลังรอข่าวกับเรื่องงาน หรือรอข่าวกับเรื่องของการเดินทาง ก็จะมีข่าวดีนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ 44-46 ปีนะ ถือว่านะคะดวงชะตานะยังเกิดความราบรื่นอยู่นะคะ โดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีนั่นแหละ จะเข้ามาให้การสนับสนุนอย่างนะคะ เต็มที่เลยนะคะ รวมถึงเรื่องของการเดินทาง เรื่องการพูดคุย เรื่องการเจรจาต่างๆนะคะ ก็จะเกิดโอกาสนะ อาจจะมีคุณสุภาพสตรีมาเป็นตัวกลางในเรื่องของการพูดคุยเรื่องธุรกิจก็ได้ นี่ก็ถือว่าจะมีข่าวดีนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินก็รายได้นะ ยังเกิดการหมุนเวียนค่ะ เรื่องของความรักคนโสดก็มีดวงจะพบรักทางไกล ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วก็เป็นรักที่ดีนะคะ คนที่เกิดในช่วงอายุ 47-49 ปีเด่นมากกับเรื่องงาน มีโอกาสที่จะมีข่าวดีค่ะ มีความสำเร็จเรื่องการเงินนี่เด่นมากๆเลย มีดวงที่จะถูกรางวัลใหญ่นะคะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของการเงินหรือการทำธุรกิจที่เกิดกำไรค่ะ มีทรัพย์ มีการเงินก้อนโตเกิดขึ้นค่ะ ส่วนเรื่องของความรักนะคะ ถือว่าถ้ายังโสดอยู่ก็มีดวงที่จะพบรักที่ดี ส่วนคนที่มีคู่ก็เป็นรักที่สดชื่นค่ะคนที่เกิดนะคะในช่วงอายุนะคะ 50-52 ปีนะคะ อาจจะมีปัญหากับเรื่องงานบ้างในช่วงนี้ แล้วก็ปัญหากับคุณสุภาพสตรีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องงานเรื่องธุรกิจหรือตัวกลางตัวแทนเนี่ยต้องระวังนิดนึงค่ะ หรืออาจจะเกิดความล่าช้าแหละต้องอดทนนะ ส่วนเรื่องของการเงินก็ค่าใช้จ่ายยังมากนะคะ อยากจะให้ควบคุมนะคะ หรืออาจจะมีค่าใช้จ่ายที่เราไม่ได้วางแผนเอาไว้เกิดขึ้นด้วย ส่วนเรื่องของความรักภายในครอบครัวอยากให้ไปปรับนะ สุขภาพร่างกายก็ปัญหาการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อค่ะคนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ 53 นะจนถึง 56 ปีนะคะ ถ้าอยู่ในช่วงที่กำลังรอข่าวรอสัญญา หรือรอเอกสารที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเรื่องรถเรื่องยานพาหนะหรือการเดินทางจะมีข่าวดีค่ะ หรือว่าถ้ารอสัญญาทางไกลเนี่ยหรือรอในเรื่องของข้อตกลงต่างๆนะคะ ก็จะมีข่าวดีอยู่ ส่วนเรื่องของการเงินนะคะ รายได้ยังเข้ามาค่ะ แต่จะมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของโทรศัพท์มือถือ หรือค่าใช้จ่ายทางไกลแหละ หรือเรื่องรถเรื่องยานพาหนะ อันนี้ก็ให้ไปควบคุมส่วนเรื่องของความรักอยากให้ไปปรับกันนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ 57 ถึง 60 ปีต้องระวังค่ะ จะมีปัญหากับเรื่องงานนะคะ อาจจะถูกบีบถูกกดดัน หรือว่ามีปัญหาเรื่องกฎหมายเรื่องของคดีความนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะ ก็ค่าใช้จ่ายเยอะมาก มีโอกาสถูกหลอกถูกโกงค่ะ มันเป็นอิทธิพลของไพ่การล้มละลายด้วยนะ ฉันต้องควบคุมเรื่องของการเงิน ไม่ควรเคลื่อนไหวอะไรนะคะ เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินในช่วงนี้ต้องมีสติต้องใจเย็นๆอยู่นิ่งๆนะคะส่วนเรื่องของความรักภายในครอบครัวต้องระวังค่ะ จะมีปัญหาความสัมพันธ์ภายในครอบครัวนะ การทะเลาะวิวาทกัน การหย่าร้าง หรือแม้แต่ปัญหาเรื่องสุขภาพนะคะ ก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นค่อนข้างสูงนะ เรื่องอุบัติเหตุ เรื่องของการผ่าตัดนะคะ อาจจะเข้ามาข่าวไม่ดี ข่าวคนเจ็บ คนป่วย ข่าวการสูญเสียค่ะ ก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นด้วยนะคะ ฉะนั้นเดือนนี้ถือเป็นเดือนที่ต้องระวังให้มากที่สุดนะคะ แล้วก็เป็นเดือนที่ตกเคราะห์ด้วยนะ อาจจะต้องนะคะ ไปตรวจสุขภาพนะคะ แล้วหาเวลานะคะ ไปทำบุญไปสะเดาะเคราะห์ค่ะ ดวงชะตาจะได้ดีขึ้น คนที่เกิดนะคะ ในช่วงอายุ 61-63 ปี ส่งผลดีกับเรื่องงาน แล้วก็จะมีข่าวดีเรื่องการเดินทางด้วย ส่วนเรื่องของการเงินก็รายได้ดี เรื่องของความรักก็ยังสดชื่นค่ะ ภายในครอบครัว คนที่เกิดในช่วงอายุค่ะ 64-66 ปีนะคะ ถือว่าจะได้บริวารลูกน้องนะคะ เข้ามาให้การช่วยเหลือค่ะ หรืออาจจะนะคะมีข่าวดีเรื่องลูกเรื่องบริวารค่ะ ซึ่งถือว่านะคะยังเข้ามาสนับสนุนกันในช่วงนี้ การเงินก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายบ้างนะ ซึ่งอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องลูกเรื่องบริวาร ส่วนเรื่องของความรักภายในครอบครัวนะคะ มองว่านะยังปรับกันได้นะคะ คนที่นะคะเกิดในช่วงวัยนี้บางทีแบบ 64-66 ปีแล้วอ่ะอาจจะแบบ ได้ลูกได้หลานมาเลี้ยงอ่ะได้เลี้ยงหลานของลูกประมาณนี้นะก็ได้ในช่วงนี้ค่ะก็ถือว่าเป็นสถานการณ์ก็ไม่ได้แย่อะไรนะคะคนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ 67-69 ปีนะคะถือว่าเป็นเดือนแห่งความสุขนะคะเพียงแต่ว่าเรื่องของการกินการสังสรรค์ภาษีสังคมจะมากรวมถึงนะคะต้องควบคุมด้วยไม่งั้นสังสรรค์มากจนเกินไปนะอาจจะแบบทำให้เกิดความเสื่อมเสียด้านชื่อเสียงนะฉันอาจจะต้องแบบเพลาๆบ้างแล้วก็พยายามนะคะใส่ใจกับเรื่องของการทำงานแล้วก็ระวังปัญหาเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในครอบครัวค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ 70-72 ปีส่งผลดีค่ะถ้ากำลังขอเอกสารที่เกี่ยวข้องกับเรื่องงานหรือแม้แต่เรื่องของการเดินทางนะคะจะมีข่าวดีค่ะส่วนเรื่องของการเงินรายได้ก็ยังดีเรื่องของความรักภายในครอบครัวนะคะอยากให้หาเวลากินข้าวหรือเติมความสัมพันธ์ภายในครอบครัวบ้างคนที่เกิดนะคะในช่วงอายุนะคะ 73-76 ปีส่งผลดีกับเรื่องงานแล้วเด่นเรื่องการเงินนะเดือนนี้จะมีโชคลาภการเงินค่ะถือว่าเป็นเดือนที่จะโดดเด่นมากๆกับเรื่องของนะคะรายได้หรือเรื่องของโชคลาภ แม้แต่เรื่องของคำพูดเรื่องของการเจรจานะคะก็จะสร้างการเงินให้เป็นอย่างมาก คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ 77-80 ปีค่ะถือว่าเป็นเดือนที่โดดเด่นกับเรื่องของการเงินเหมือนกันโดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีแหละจะเข้ามานะคะทำให้มีเรื่องของรายได้หรือมีโชคลาภหรือมีกำไรกับเรื่องของการเงินเกิดขึ้นค่ะ ซึ่งถือว่าส่งผลดีมากๆเลยนะคะก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะเดือนนี้นะคะยังมีอิทธิพลของไพ่เสียหายเข้ามากดดันทำให้เรื่องงานของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะอาจจะยังไม่ได้ก้าวหน้าเท่าที่ควรแต่ต้องอดทนค่ะรวมถึงนะคะเรื่องของสุขภาพเรื่องของอุบัติเหตุหรือเรื่องของการผ่าตัดนะคะแล้วก็เรื่องของนะปัญหาการตกเคราะห์ในช่วงนี้ด้วยอาจจะเข้ามานะคะฉะนั้นอาจจะต้องระวังแล้วก็มีสติอย่าใช้อารมณ์ร้อนอย่าใช้โทสะนะกับเรื่องของนะการใช้ชีวิตด้วยนะคะรวมถึงนะคะถึงยังไงเดือนนี้ก็ยังเด่นเรื่องเงินนะคะฉะนั้นอาจจะมองว่าเดือนนี้เด่นเรื่องเงินแต่เรื่องงานให้อดทนแล้วก็ระวังเรื่องสุขภาพนะก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งเราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆมีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไปวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ